Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just
ช่องทางไหนที่จะทำให้เรามาอยู่ญี่ปุ่นได้บ้าง วันนี้นะคะ พัดจะเข้ามาคุยในหัวข้อเรื่อง เอ๊ะอยากมาอยู่ญี่ปุ่นทำยังไงดี จะมีช่องทางไหนมาได้บ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ด้วยส่วนตัวเนี่ย คิดว่าวีซ่านักเรียนนะคะ จะเป็นวีซ่าที่เรามาอยู่ญี่ปุ่น ในระยะยาวได้อย่างน้อยๆคือสองปีนะคะ แล้วหลังจากนั้นน่ะมันขึ้นอยู่กับความสามารถของเรา ว่าเราจะอยู่ญี่ปุ่น ต่อได้ไหมนะคะ มันขึ้นอยู่กับ skill ภาษาของเรา ถ้าภาษาเราแบบเฮ้ยอยู่ในระดับที่บริษัทญี่ปุ่นเขาต้องการนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่ใช่ว่ามาเรียนแล้วสองปีมันภาษาไม่พัฒนานี่โอกาสหางานมันก็ยากเนาะ แต่ถามว่ามันเป็นไปได้น้อยมากๆนะ ใครที่จะมาอยู่ญี่ปุ่นสองปีแล้วภาษาไม่พัฒนานะคะ ด้วยอะไรวีซ่านักเรียน คือเรามาอยู่ญี่ปุ่นด้วยวีซ่านักเรียน เราก็คือต้องมาเรียนภาษานะ ของพัดนี่เป็นวีซ่านักเรียนโรงเรียนสอนภาษานะคะ ถามว่าเรียนจากไทยมาก็ได้ ค่าเทอมไม่ถูก ค่าเทอมไม่แพง ถูกดีด้วย ทำไมต้องมาไกลถึงญี่ปุ่น พัดจะบอกอย่างนี้ เรื่องการเรียนภาษานะคะ หรือเรียนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าใจเรามุ่งมั่นอะอยู่ที่ไหนมันก็เรียนได้ ถูกไหมคะ ต่อให้ครู ครูแบบ แต่ถ้าใจเราไม่เอาอะ ต่อให้ครูเก่งแค่ไหนมันก็เรียนไม่ได้ แต่มันอาจจะเป็นใน ใน step แบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาอยู่ในสถานการณ์ คือมาอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ย มาอยู่ในสถานการณ์แบบจริงจังอะ อยู่ในสถานการณ์แบบว่า เช้ามาตื่นมาก็โอไฮโอโกไซมัสเลย ตื่นมาก็แบบ คือญี่ปุ่นเลยอะค่ะ ออกไปเรียนก็เจอเซนเซที่โรงเรียนก็เป็นคนญี่ปุ่น ไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนทุกคนก็เรียนภาษาญี่ปุ่น พูดญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ เลิกเรียนมาไปทำงานพิเศษ ก็มีแต่คนญี่ปุ่น สิ่งแวดล้อมทั้งหมดทั้งมวลเป็นญี่ปุ่นหมด ตรงเนี้ยเราจะไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นแบบแบบนี้แบบนี้ แต่มันจะเป็นแบบแบบนี้แล้วข้ามไปนี่เลย มันจะไวมากๆนะคะ แล้วถ้าเกิดใจเราอะใฝ่เรียนมุ่งมั่นอยู่แล้ว เราคิดแค่ว่าเรามาเรียนเพื่อที่จะแบบมีเป้าหมายอะอยากจะอยู่ญี่ปุ่นต่อ อยากจะหางานให้ได้อะเราก็ต้องแบบเป๊ะอะค่ะ จะต้องแบบตั้งใจเอาให้ได้นะคะ ก็เนี่ยแหละ คือมาเถอะมาด้วยวีซ่านักเรียนน่ะ มันจะทำให้เราได้เรียนภาษา โรงเรียนสอนภาษาส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นเกือบทุกโรงเรียนนะคะ เกือบทุกโรงเรียนนะ มันจะไม่มีหรอกโรงเรียนไหนเรียนตั้งแต่เช้าเย็นๆนะคะ มันจะมีเรียนแค่ครึ่งวัน จะเป็นครึ่งเช้าหรือครึ่งบ่ายก็ว่ากันไป ในส่วนของโรงเรียนของที่พัดเป็นเอเจนซี่เนี่ย เป็นโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นเกียวโตมินไซเนี่ย เราจะเรียนอยู่มีสองช่วง มีเก้าโมงเช้าถึงบ่ายโมงนะคะ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือบ่ายสองโมงถึงหกโมงเย็น เรียนช่วงละสี่ชั่วโมงนะคะ ในสี่ชั่วโมงเนี้ยก็ไม่ได้ว่าเรียนแบบ อะไรขนาดนั้น ก็จะมีช่วงพักเบรกบ้างนะคะ ห้านาที สิบนาที มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ หลังจากนั้น เฮ้ย เราเรียนแล้วครึ่งวัน อีกครึ่งวันเราว่าง ตรงเนี้ยเราจะสามารถทำงานพิเศษได้ด้วย บางคนก็บอก เฮ้ย ฉันมีเงินอยู่แล้ว พกเงินมาเยอะอย่างเงี้ย ไม่อยากทำงานพิเศษก็ได้ แต่การทำงานพิเศษเนี่ย มันจะได้อะไรที่นอกเหนือจากในห้องเรียน อย่างเราไปทำงานร้านอาหาร ร้านซูชิ ร้านราเมงอย่างเงี้ยค่ะ ไปเจอพ่อครัวคนญี่ปุ่น ไปเจอเพื่อนร่วมงานเป็นคนญี่ปุ่น เวลาเขาพูดอะไรมา ไอ้คำพูดตรงนั้นน่ะ เราหาไม่ได้จากในห้องเรียนนะคะ เวลาเซนเซเขาสอนน่ะ เขาจะสอนเราแบบ ภาษาแบบภาษาสุภาพหรืออะไรอย่างเงี้ย แบบทั่วๆไปใช้ได้แบบ safety หน่อย แต่พอเรา ไปอยู่ในสถานการณ์จริงเนี่ย อย่างฝั่งเนี้ยมันเป็นฝั่งคันไซใช่ไหมคะ ก็จะมีภาษาคันไซ เราก็จะเรียนรู้ภาษาคันไซ ที่เซนเซเขาไม่ได้สอนในโรงเรียนนะ เพราะฉะนั้นแล้วเรียนครึ่งวัน ทำงานครึ่งวัน ชิลๆเลย ได้ ได้เรียนรู้ ได้ประสบการณ์ตรง แล้วก็ที่สำคัญได้เงินด้วยค่ะ ได้เงินด้วยนะ ได้เงินมาหมุนเวียนในชีวิตประจำวันของเรา พอพูดถึงเรื่องวีซ่านักเรียนแล้ว วีซ่านักเรียนเนี่ยทำงานพิเศษได้อย่างที่บอกเนาะ สัปดาห์ละ ยี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ หรือตีไปเลยวันละ สี่ ชั่วโมง แต่ว่าในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยเราทำได้ถึงสัปดาห์ละ สี่สิบ ชั่วโมงนะคะ วันหยุดยาวมันมีแน่นอน มันมีโรงเรียนปิดเทอมก็คือหยุดเหมือนแบบราชการเหมือนโรงเรียนญี่ปุ่นทั่วๆไปเลยอะค่ะ ก็ต้องมีวันหยุดฤดูร้อนฤดูนู่นฤดูนี่ฤดูนั่นนะคะ มีหยุดหมดเลย ดังนั้นแล้วเราจะใช้ชีวิตได้แบบเฮ้ยรีแลกซ์อะเรียนด้วยทำงานด้วยสบายๆ ทีนี้ มาวีซ่านักเรียนจะอยู่ได้มาก คือวีซ่านักเรียนเนี่ยเราจะอยู่สูงสุดได้สองปีนะคะ เราจะมาเรียนแค่ หนึ่งปี ปีสามเดือน ปีครึ่ง ปีเก้าเดือนอย่างเงี้ยได้หมด แต่ว่าสูงสุดคือได้สองปีนะคะ พอบอกว่าสองปีจบแล้วมันจะทำให้เราอยู่ระยะยาวได้ยังไง เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ อย่าง อย่างแรกเลยคือทั่วๆไปนะที่พัดเห็นกันนะ บางคนเจอเนื้อคู่อะแต่งงานเปลี่ยนวีซ่ากันไปนี่อยู่ได้ระยะยาวเลย มีเวลาศึกษาดูใจกันตั้งสองปีนะคะ เราไม่ได้เลือกแบบสุ่มๆถูกไหม สอง อยากเรียนต่อ เรียนภาษาแล้ว เรารู้ช่องทางแล้วนี่ เราจบม หก มาหรือจบปริญญาตรีมา อยากจะมาเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกก็ว่ากันไป หรือจบแค่ม หก มาอยากจะต่อสายอาชีพหรือว่าโรงเรียนเซนมงอะค่ะ ญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเซนมงนะคะ มีสอนแบบหลากหลาย เซนมงคือโรงเรียนสอนอาชีพอะค่ะ เหมือนอารมณ์เทคนิคบ้านเราอะ มีหลากหลายมากๆ ถ้าเราเข้าโรงเรียนเซนมงหรือเข้ามหาลัยต่อในญี่ปุ่นได้และจบนะคะ อันเนี้ยภาษาญี่ปุ่นแน่นอนเราแน่นระดับหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าเรียนมาเยอะแล้ว และเราจะได้วุฒิจากทางญี่ปุ่นเนี่ย ตัวเนี้ยจะสามารถทำให้เราหางานในญี่ปุ่นได้ง่ายมากๆค่ะ คืออยู่ญี่ปุ่นได้แบบยาว ยาวๆเลย อ่า แล้วก็สองข้อแล้วเนาะ ข้อที่สาม เราต่อเซนมงนะคะ ต่อมหาลัยเนาะ ข้อที่สามคือเราเปลี่ยนเป็นวีซ่าทำงานนะคะ วีซ่าทำงานเป็นพวกที่เขาออกเป็น work permit ให้อะค่ะ ตรงนี้คือเราต้อง เขาเรียกอะไรนะ คนที่จะทำวีซ่าตัวนี้ได้ส่วนใหญ่จะต้องจบปริญญาตรีมาจากไทยนะคะ จบปริญญาตรีมาจากไทยแล้วก็มาได้ภาษาญี่ปุ่นที่นี่ อย่างเช่นเราจบไกด์มาเนาะ เรามาต่อยอดภาษาญี่ปุ่นหน่อยนึง เราก็หางานไกด์ แบบเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นวีซ่าทำงานได้นะคะ ซึ่งแน่นอนเราอะเก่งกว่าคนญี่ปุ่นอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเราได้ภาษาไทยถูกไหมคะ หนึ่งภาษาไทย สองภาษาญี่ปุ่น สาม ถ้าใครได้ภาษาอังกฤษ ภาษาที่สี่ที่ห้านะ ตรงเนี้ยจะหางานแบบนี้ได้ง่ายมากๆนะคะ แต่เอ๊ะบางคนบอกว่าผมมาเรียนญี่ปุ่นเนี่ยได้แค่ภาษาไทยแล้วก็มาได้ภาษาญี่ปุ่นหน่อยๆ เอ็น สี่ เอ็น สาม อย่างเงี้ย มันทำเป็นวีซ่าตัวนั้นไม่ได้อะค่ะ มันทำเป็นวีซ่าตัวนั้นไม่ได้อะครับ แต่อยากอยู่ต่อทำไง เฮ้ย ตอนนี้มันมีค่ะ มันมี เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง ไล่ไปกี่ข้อละ ข้อที่สี่เนาะ ตัวนี้วีซ่ามาใหม่นะคะ เพิ่งจะมีมาเมื่อประมาณปี สองพันสิบเก้า มั้ง แล้วไปปลายปี แล้วพอปี สองพันยี่สิบ ก็ติดโควิดเนาะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าโทกุเตกิวีซ่า เป็นวีซ่า skill พิเศษ ที่จะทำให้เราอยู่ญี่ปุ่นได้ถึง ห้า ปีนะคะ อยู่ญี่ปุ่นได้ ห้า ปี ซึ่งก็มีหลากหลายอาชีพ หลากหลายสาขา รู้สึกว่าประมาณ สิบ กว่าสาขาที่เปิดรับนะคะ แต่ว่าฮิตๆกันเลยนั่นก็คือ งานดูแลผู้สูงอายุที่จะเปลี่ยนวีซ่าได้ง่ายมากๆ การที่จะเปลี่ยนวีซ่าตัวนี้ได้นะคะ skill มันง่ายมากเลย คือหนึ่ง เราต้องสอบให้ได้ เอ็น สี่ มาอยู่ญี่ปุ่นตั้งปีอ่ะ เป็นปีหรือสองปีอ่ะ เอ็น สี่ มันไม่ได้เกินความสามารถค่ะ มันสอบได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเราต้องสอบ skill พิเศษ เฉพาะงานตัวนั้น ยกตัวอย่างงานบริบาลเนาะ งานดูแลผู้สูงอายุ เราก็ต้องสอบ skill งานดูแลผู้สูงอายุให้ได้ ซึ่ง skill ตัวนี้สอบได้ที่ญี่ปุ่น สมัครนะคะ ครั้งละ สองพัน เยน มันจะมีสองรายวิชา รายวิชาแรกคือภาษาญี่ปุ่นที่ใช้ในงานบริบาล มีข้อสอบแค่ สิบห้า ข้อนะคะ สอง เป็นข้อสอบเกี่ยวกับ skill บริบาลนะคะ งานดูแลผู้สูงอายุ ข้อสอบตัวนี้เป็นภาษาไทยนะคะ จะมีประมาณ สิบ กว่าภาษา คือ สิบ กว่าประเทศอะที่เขา support เรื่องภาษา เพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นคนไทยเราก็เลือกภาษาไทยไป เรามีความรู้ เอ็น สี่ เนี่ย ข้อสอบ สิบห้า ข้อทำได้อยู่แล้ว ส่วนข้อสอบภาษาไทยนี่ชิลค่ะ อ่านหนังสือแล้วก็สอบนะคะ ไม่ยาก ถ้าเราผ่าน สอง step นี้ สอบ skill ผ่านแล้วนะคะ แล้วก็สอบได้ เอ็น สี่ แล้วเนี่ย มันมีบริษัทหลายๆที่ที่พร้อมจะอ้าแขนรับเราเข้าทำงานเลย เราจะอยู่ได้ถึง ห้า ปีนะคะ เออ ไม่ธรรมดาเนาะตัวนี้ แล้วก็ในเรื่องของเงินเดือนเนี่ย มันค่อนข้างจะดีกว่าที่เรามาเป็นวีซ่าฝึกงาน มันจะได้เท่ากับคนญี่ปุ่นที่เขาทำงานนี้ในประเทศญี่ปุ่นเลยอะค่ะ เพราะมันเป็น skill พิเศษนะคะ ที่โรงเรียนเกียวโตมินไซอ่ะก็มีน้องๆหลายๆคน ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะ มีชาติอื่นเนี่ย มีฟิลิปปินส์ มีเวียดนาม อินโดนีเซีย เพื่อนพัดก็มีที่เปลี่ยนวีซ่าตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ อ่า ถามว่ามันก็เป็นอีกทางเลือกนึงอะเราอยู่ญี่ปุ่นได้อีกห้าปีอะค่ะ เนาะ ก็ประมาณนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ถ้าใครอยากจะมาอยู่ญี่ปุ่น เอ้ย เริ่มจะเริ่มยังไง ยังคิดอะไรไม่ออกก็ทักเฟซพัดมาได้นะคะ ทั้งเพจจิบุนเดะแล้วก็เฟซส่วนตัวนะคะ ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยจะมีแชร์เรื่อง ไอ ดี ไลน์ อะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ให้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าแบบสะดวกแบบไหนก็แล้วแต่สะดวก ไลน์ ก็ทักมา สะดวกเฟซก็ทักมานะคะ พัดยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทักมาคุยกันมาสอบถามได้ คือไอ้เรื่องการตัดสินใจแบบเนี้ย บางทีมันไม่ได้ตัดสินใจภายในแบบวันสองวันหรือชั่วโมงสองชั่วโมง มันต้องเอากลับไปคิด เอาไปวางแผน เป็นการวางแผนระยะยาว เพราะฉะนั้นแล้ว รู้ไว้ก่อน เอาข้อมูลให้ครบทุกด้าน ไว้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเนี่ย ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าพัดจะแบบ เฮ้ย จะแบบว่าถามแล้วไม่มาเรียนอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นงานอยู่แล้ว ถามมาได้ คุยกันมาได้ค่ะ แล้วก็อยากจะแชร์ให้ฟังนะคะ ไว้โอกาสหน้าจะมาแชร์ประสบการณ์อีกรอบนึงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes.